ก้อยเพาะไว้ได้ประมาณสัก
สวัสดีสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของการปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักที่ปลูกโดยไม่ใช้ดินคลิปแรกก็คือการเพาะเมล็ดค่ะ ซึ่งมีเทคนิคต่างๆมากมายที่ก้อยจะแชร์นะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ ในขั้นตอนการเพาะเมล็ดก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ก็จะมีเมล็ดผัก ฟองน้ำ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ
เมล็ดผักที่จะปลูกได้นะคะ ก็จะเป็นเมล็ดผักจำพวกกินใบทุกชนิดเลย ผักที่นิยมที่สุดก็คือสลัดนะคะ นี่ค่ะสลัด สลัดที่ก้อยจะปลูกเนี่ยมันจะเป็นสลัดแบบสลัดมิก ซึ่งหนึ่งซองเนี่ยมันจะรวมหลายอย่างอยู่ในถุงนี้เลย แต่สำหรับเมล็ดที่ก้อยปลูกเนี่ยเป็นเมล็ดที่มาจากญี่ปุ่น อัตราการงอกค่อนข้างที่จะดี ก้อยจะไม่แช่เมล็ดนะคะ
ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เมล็ดงอกเร็วขึ้นก็สามารถแช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็เอาไปเพาะในกล่องพลาสติกให้งอกก่อน แล้วจึงนำมาเพาะในฟองน้ำค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟองน้ำนะคะ จะเป็นฟองน้ำที่ซื้อสำหรับการเพาะแบบนี้โดยตรงก็ได้ มันจะเจาะรูมาให้เรียบร้อยแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขนาดก็จะเป็นขนาดของมาตรฐานในการปลูกไฮโดรโปนิกเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาฟองน้ำที่ทางร้านเนี่ยเขาให้มาแถมกับชุดปลูกไฮโดรโปนิกนะคะ มันจะเป็นแผ่นใหญ่เลย ก้อยก็เอามาแบ่งครึ่งโดยการฉีกเนาะ มันจะมีรอยปะๆแบบนี้ไว้แล้วค่ะ ก็ฉีกง่ายโดยไม่ต้องใช้กรรไกรตัดเนาะ ก็เอาแค่ครึ่งเดียวนี่คือครึ่งเดียวของที่เขาให้มานะคะ ซึ่งก็แสดงว่าหนึ่งถาดเพาะของก้อยเนี่ย มันจะเพาะได้สองรอบเนาะ จากนั้นก้อยก็จะเอาน้ำนะคะ ไปแช่ให้ท่วมเลยนะคะ ท่วมเลยแล้วก็ใช้มือนะคะ บีบแบบนี้ค่ะ ให้น้ำมันดูดเข้ามาในฟองน้ำมากที่สุด หรือว่าเอามือกดแบบนี้เนาะ กดไว้ประมาณสัก สองสาม นาทีค่ะ จนกระทั่งรู้สึกว่าฟองน้ำเขาเซตตัวน้ำได้ดีขึ้นแบบนี้ คือเราไม่ควรใช้มือสัมผัสกับเมล็ดโดยตรงเนาะ ความงอกมันจะหายไป ว่ามือเราอาจจะมีความร้อนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมถ้าเราไม่ใช้มือก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีคัตเติ้ลบัด ไม้จิ้มฟัน หรือว่าครีมนะคะ หนีบหนีบแบบนี้ ก็ลืมบอกไปว่าในฟองน้ำเนี่ยค่ะ มันจะมีฟองน้ำที่เขาให้มานะคะ ในการซื้อชุดอุปกรณ์เพาะสลัดเนี่ย ปลูกผักไฮโดรโปนิกก็จะเป็นรูรูหลุมหลุมแบบนี้ค่ะ เนี่ยมาให้เรียบร้อยแล้ว เราเพียงแต่ว่าเราเอาเมล็ดใส่เข้าไปตรงกลางเท่านั้นเอง ด้วยการใส่เมล็ดเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์เนาะคีบเมล็ดสลัด แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาหย่อนลงไปตรงกลางค่ะ โดยให้เมล็ดสลัดเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เห็นสีดำๆหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่ลงไปลึกเกินไปค่ะ ใส่ลงไปพอดีตรง ตรงพื้นด้านบนให้มันเสมอกับฟองน้ำด้านบนน่ะนะคะ จะมาลองใช้ไม้จิ้มฟันกันบ้าง ขั้นตอนนี้จะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เอาไม้จิ้มฟันจุ่มน้ำค่ะ ให้เปียกนิดนึง ไม้จิ้มฟันที่เปียกน้ำเนี่ย พอเวลาเรา เราทำการจิ้มเมล็ดเนี่ย มันก็จะติดอยู่ตรงปลายไม้จิ้มฟันได้เลยค่ะ ลองใช้คัตตอนบัดดูด้วยนะ จุ่มน้ำค่ะ แล้วเมล็ดมันจะติดด้านตรงปลายได้ง่าย ที่ก้อยทำแล้วเนาะ สรุปสามอย่างสำหรับก้อยค่ะ ก้อยถนัดครีม เดี๋ยวก้อยจะใช้ครีมจนหมดเลย ตอนนี้ก้อยก็ใส่เมล็ดไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ สามารถประยุกต์ใช้โดยใช้ฟองน้ำ ที่ใช้ในการก่อสร้าง อันนี้จะเป็นฟองน้ำขัดปูน ตกละอันละประมาณ สี่ถึงห้า บาท แต่ว่าเราต้องมาตัดเองนะคะ เราก็จะมาตัดเอาแบบนี้ค่ะ ความกว้างที่เราจะตัดเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ของก้อยใช้นะคะ จะเป็น จะเป็น สามเซนติเมตร คูณ สามเซนติเมตร เราก็จะตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เจาะตรงกลางแบบนี้
ฟองน้ำสำหรับเพาะเมล็ดผักก้อยก็ได้จากชุดผักไฮโดรโปนิกที่ก้อยซื้อไว้นะคะ ซึ่งมีของแถมเยอะมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจชุดผักไฮโดรโปนิกก็ก้อยจะแปะเพจของทางช่องทางการติดต่อซื้อขายหรือว่าติดต่อสอบถามไว้ในกล่องรายละเอียด ก้อยขอบอกว่าโรงงานที่ก้อยสั่งชุดไฮโดรโปนิกนี้ เป็นโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับไฮโดรโปนิกโดยตรง มีตั้งแต่ชุดไฮโดรขนาดครัวเรือน ถึงไฮโดรโปนิกแบบโรงเรือนขนาดใหญ่ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลแล้วก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่พนักงานในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดลงไปแล้ว เราก็จะเอาไว้ในที่ร่ม แล้วก็หากระมังหรือว่าฝาอะไรปิดนะคะ เอาไว้หนึ่งคืนเพื่อให้เมล็ดเขางอก จากนั้นเราก็จะย้ายถาดเพาะของเราไปไว้ในที่ร่มรำไรให้มีแสงแดดอ่อนๆค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน จนกระทั่งเขายืดตัวขึ้นด้านบนนะคะ เราถึงจะย้ายไปไว้ในที่ที่มีแดดอีกครั้งหนึ่ง ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เขาได้รับแสงแล้วก็ผลิตใบอ่อนขึ้นมาค่ะ จากที่เพื่อนๆเห็นก้อยจะเพาะได้ประมาณ ห้าหก วันนะคะ จะเห็นว่ามันยังมีสีเขียวแล้วก็ใบเล็กอยู่ ก้อยก็จะเลี้ยงไปจนกระทั่งมีใบจริงสัก สองถึงสาม ใบ จากนั้นก้อยก็จะเลี้ยงด้วยปุ๋ย เอ บี ครั้งที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในการเพาะของก้อยเนี่ยมันจะมีบางหลุมที่มันไม่งอกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเพาะซ้ำอีกครั้งหนึ่งในหลุมที่ไม่งอก สำหรับการเพาะเมล็ดผักสำหรับผักไฮโดรโปนิกแบบง่าย ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่มีคำถามสามารถถามลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก้อยจะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังกี่ครับบ๊ายบายลุงป้าหน่อยครับบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าหน่อย บ๊ายบายคิดสึกคุณลุงคุณป้าหน่อย มือมือมือ <laughs> ร้อนไหมลูกปะเข้าร่มกันปะเข้าบ้านกันปะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ